สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้มีลาวพัฒนาสูตรใหม่ครับ มานำเสนอเพื่อเป็นแนวทางอีกสูตรนึงครับ อยากให้ท่านดูก่อนครับแล้วท่านค่อยตัดสินใจทีหลัง ย้ำก่อนครับว่าเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้ผมให้ชื่อว่าลาวพัฒนาใหม่ครับสี่คูณ เราจะใช้เลขสี่ครับเป็นเป็นตัวคูณ มาดูครับว่าเลข เลขที่ผมจะใช้คูณคือเลขอะไร ผมจะเริ่มจาก งวดที่ออก แปดหนึ่งหกสองเจ็ดเก้างวดนี้ก่อนครับย้อนไปสัก สามงวดสี่งวดก็พอ เพื่อให้เห็นเป็นแนวทางก่อนครับ ก็จะเอาสี่มาคูณเลขเก้าตรงนี้ครับหลักหน่วย หลักหน่วยบนครับคือเลขเก้า จะเอาสี่คูณเก้าครับ สี่เก้าได้เท่าไหร่ครับสี่เก้าได้สามสิบหกเอาแต่เลขหกครับ หกแล้วก็นับเพิ่มไปครับก็เป็นเจ็ด เจ็ดนับเพิ่มไปอีกสองครับ จะเป็นเก้า เก้านับเพิ่มไปอีกสามครับ ก็จะเป็นสิบสองเอาแต่เลขสอง เราจะได้เลขอยู่สี่ตัวฉะนั้นผมจะจับคู่ชุดให้ จะเริ่มจาก เลขสองก่อนครับ ก็จะได้ สองเก้า สองเจ็ด สองหก เก้าเจ็ด เก้าหก แล้วก็เจ็ดหก ผลงวดที่ออกถัดมาก็คือเราเริ่มจาก สองเจ็ดเก้าครับแล้วเลขก็มาออกอะไรครับศูนย์แปดสองเจ็ด ก็ เลขก็เข้าไปที่สองเจ็ดตรงนี้ครับ ได้สองตัวบนครับ เพราะเลขออกไปที่ศูนย์แปดสองเจ็ด ก็เข้าสองเจ็ดตรงนี้ครับ ต่อไปครับ เราก็จะเอาเลขสี่ครับมาคูณเลขเจ็ดตรงนี้ สี่เจ็ดได้เท่าไหร่ครับ สี่เจ็ดได้ยี่สิบแปดเอาแต่เลขแปดครับ แปดแล้วก็เก้า นับเพิ่มไปอีกสองก็จะเป็นหนึ่ง หนึ่งนับเพิ่มไปสามก็จะเป็นสี่ นี่ครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ก็จะได้แปดเก้าหนึ่งสี่ จับคู่ชุดครับ ก็จะเริ่มจากสี่หนึ่งตรงนี้ครับ สี่หนึ่งแล้วก็ สี่เก้า สี่แปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด แล้วก็แปดเก้า งวดถัดมาที่หลังจากได้ ศูนย์แปดสองเจ็ดงวดที่ผ่านมาก็จะออกแปดห้าหนึ่งแปดครับ ก็จะได้ที่แปด ห้าหนึ่งแปด ก็เข้าไปที่หนึ่งแปดตรงนี้ครับ สองตัวบนอีกแล้วครับงวดถัดมา ต่อไปครับ ก็จะเอาเลขสี่ครับ เหมือนเดิม สี่ คูณแปดครับ สี่แปดเท่าไหร่ครับสี่แปดสามสิบสอง เอาเลขสองครับสองแล้วก็สาม สามแล้วก็ห้า ห้าแล้วก็แปด จับคู่ครับก็จะเริ่มจากตรงนี้ครับ แปดห้า แปดสาม แปดสอง ห้าสาม ห้าสอง แล้วก็สามสองครับ งวดที่ผ่านมาที่งวดที่วันจันทร์ครับ เลขออกไปที่สองห้าสามสอง ก็ได้สามสองตรงนี้ครับ มาบน แล้วก็ได้ ห้าสองสองห้าตัว เลขหน้าครับเป็นตัวกลับ อันนี้เป็นเลขคูณครับเราใช้ตัวคูณ เพราะว่าเห็นว่าตัวเลขมัน เวลาจับคู่แล้วมันเข้าก็เลยมีแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านครับ เอาลองไปพิจารณาดูครับต่อไปครับ เราก็จะเอาเลขสี่ครับคูณด้วยเลขสองตรงนี้ สี่คูณสองครับ สี่สองก็เป็นแปด แปดนับเพิ่มไปครับ เป็นเก้า เป็นหนึ่ง แล้วก็เป็นสี่ เราก็จะจับคู่ได้ก็จะเป็นสี่หนึ่งครับ สี่หนึ่ง สี่เก้า สี่แปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด แล้วก็เก้าแปดครับ งวดประจำวันที่สิบสี่ สิบสี่ทับห้าทับ หกแปด เดี๋ยวมาลุ้นกันครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่สูตรนี้ครับ ถือว่าเป็นสูตรใหม่ครับเราใช้ตัวเลขคือเลขคูณอย่างเดียว ใช้สี่คูณ ก็เอาไปเป็นแนวทางครับถ้าสูตรนี้มาถ้าเลขยังเข้าอยู่ เดี๋ยวงวดหน้าเราคำนวณต่อครับ อันนี้เป็นแนวทางครับผมย้ำว่าเป็นสูตรใหม่ สูตรนี้อาจจะแปลกแหวกแนวไปอีกสูตรหนึ่ง หลังจากที่เราใช้ปลาตะเพียนนั่นก็ตัวเลขที่เราเดินตลอด ก็จะเอาสูตรนี้มาเป็นแนวทาง แนวทางให้อีกสูตรหนึ่งครับ สำหรับลาวพัฒนางวดประจำวันที่สิบสี่ ก็ ถือว่าเป็นสูตรใหม่อีกสูตรที่น่าติดตามครับ ถ้าตัวเลขยังเดินดีแบบนี้ ก็งวดนี้ก็ต้องมีคู่หนึ่งแหละครับที่เลขต้องมา หลักๆแล้วก็จะมาสองตัวบนตลอดครับสำหรับสูตรนี้ ฉะนั้นก็สูตรนี้ผมให้ เป็นสูตรบนครับลาวพัฒนาบนอย่างเดียว สี่คูณบนครับ สำหรับลาวพัฒนา บนอย่างเดียวครับไม่ไม่ได้ลงเกี่ยวกับล่างแต่ถ้าใครจะไปเล่นลงล่างได้ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าสูตรนี้ผมจะเน้นบนอย่างเดียว งวดที่ผ่านมานั้นตรงนี้ก็หนึ่งแปด อันนี้ก็สามสอง แล้วก็ได้สองห้าไป งวดนี้ได้แปดเก้าหนึ่งสี่ก็ลองเอาไปพิจารณาครับสำหรับสูตรใหม่สูตรนี้ ผมว่าสูตรนี้ เลขไม่เยอะครับก็มีแค่หกชุด ก็ถ้าจะ เล่นล่างก็ลงล่างได้ครับแต่ผมเน้นข้างบนอย่างเดียว ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสรุปทุกสูตรครับ แต่ว่า ตั้งใจเอาสูตรนี้มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับขอบคุณครับ